และวันนี้นะคะตองพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ ห้าสิบห้า Victory นะคะ ตองบอกก่อนว่าที่มาร้านนี้ที่นี่นะคะ เพราะว่ามีร้านขนมหวานทั้งหมด สิบ ร้าน สวยมาก อืม อร่อยมาก ใครชอบดาร์กช็อกโกแลตคือต้องร้านนี้อร่อยมาก ดูน้องคนนี้ดิ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ไม่อยากกินอันนี้เลยอ่ะ น้องน่ารัก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับตองในรายการนู๋หิว และวันนี้นะคะ ตองพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ ห้าสิบห้า Victory นะคะ เป็นโครงการที่บอกเลยว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่ที่ทุกคนจะต้องมา เพราะว่าอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ชัย ลง บี ที เอส มาก็คือเดินมาได้เลยอะและวันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่มาร้านนี้ที่นี่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยชีวิตขาดหวาน ก็เลยจะมาหาความหวานให้กับร่างกายซะหน่อย ซึ่งวันนี้นะคะ ตองก็จะพามาที่โซนชูการ์รัชเป็นโซนที่มีร้านขนมหวานทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด สิบ ร้านบอกเลยว่าข้างบนนะน่ารักมาก ไม่รีรอขึ้นไปกันเลยดีกว่า นี่นะคะคือทางขึ้นไปร้านขนมชั้นสอง ถ้าใครนั่ง บี ที เอส มาก็คือเดินขึ้นทางนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าใครเอารถมาก็สามารถไปจอดรถไว้ข้างในแล้วก็เดินขึ้นบันไดจากข้างในได้นะคะ แต่วันนี้ตองจะเดินขึ้นบันไดที่มีน้ำตกค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะพามาดูนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสองกันแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคน ข้างในน่ารักมาก คือเดี๋ยวตองจะพาไปดูว่าสีสันมันน่ารักขนาดไหน แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูนะคะ เราจะต้องไปแลกคูปองเพื่อซื้อขนมหวานก่อนค่ะปะค่ะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะกินสิบร้านเหมือนตองนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะกินขนมเท่าไหร่ นี่จะได้เป็นคูปองแบบนี้เลย ถ้าใช้คูปองไม่หมดก็สามารถมาแลกเงินคืนได้นะคะ แลกคูปองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มซื้อขนมจากร้านแรกกันเลยค่ะ ชอบมากเลยอะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ร้าน Berry Brownie ค่ะ น่ารักมาก เมื่อกี้ต้องถามพี่เขานะคะว่าอันไหนเป็น signature ของทางร้าน พี่เขาก็จะบอกว่าเป็นสองตัวนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นบราวนี่เนื้อ fudge นะคะ ก็คือน่าทานมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็นเป็น dark chocolate บอกเลยว่าก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาหน่อย เอาสองอันนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเพิ่มเป็นอันนี้ด้วย
ได้
ก็คือเอาหมดเลย ขอดูตู้นี้นิดนึง ตู้นี้ก็เป็นบราวนี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นตู้นี้แต่ว่าตู้นี้ก็จะมีเพิ่มเติมเป็นไอศกรีมมา
อ๋อ เอาช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ
ได้
ร้านแรกก็คือสั่งมาเยอะมากก็จะมีทั้งบราวนี่ fudge นะคะ แล้วก็ dark chocolate เออแล้วก็เป็นเซตที่จะเป็นแบบนี้ ที่จะมีหลายๆหน้าหน่อย แล้วก็สั่งเป็นช็อกโกแลตที่เป็นไอศครีม ขอบคุณค่ะ โอ้โห กลิ่นขนมหวานนี่ไม่ช่างหอมจริงๆเลย <laughs> ไม่ได้ยั่วนะ แต่ว่าต้องมาซื้อจริงๆ ร้านต่อไปเลยดีกว่า ร้านนี้บอกเลยว่าชื่อร้านว่าลาโมโคโค่นะคะ ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าโคโค่ก็คือน้ำมะพร้าวนะคะ เราจะกินแบบ basic เลย พี่คะหนูเอามะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดค่ะ ชอบกินแบบน้ำมะพร้าวกับนมสดอะมีความแบบหอมแล้วเข้ากันอะกินแล้วแบบมันละมุนตุ้น ทุกคนเข้าใจคำว่าละมุนตุ้นไหมคะ ละมุนตุ้น แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครอยากกินน้ำมะพร้าวแบบสดเป็นขวดอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าตองอยากกินเป็นปั่น นอกจากน้ำมะพร้าวที่ตองสั่งแล้วนะคะ ก็มีหลายเมนูมาก เป็นเมนูมะพร้าวเหมือนกัน ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดภูเขาไฟ น่าสนใจนะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวปั่นนมสดกับสตรอเบอรี่ก็จะมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจอะจริงๆน่าสนใจหมดเลย แล้วร้านเขาไม่ได้มีขายแค่นั้น น้ำสับปะรดปั่นก็มี ทุกคนคะ แล้วร้านนี้นะคะ เขาก็มีนางเล็ดด้วยเป็นสูตรโบราณ น้ำตาลที่เขาใช้ราดเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันเนี้ยหวานธรรมดาค่ะ อยากได้แบบหวานพิเศษเหรอ ร้านนี้ก็มีให้ นี่หวานพิเศษที่ทุกคนต้องการนะคะ หวานเวอร์ อันนี้คือหวานเวอร์ หวานมาก เนี่ยแหละตามหาแบบนี้มานานแล้วหายากมาก ได้แล้วนะคะน้ำมะพร้าว นี่ ละมุนมาก เราก็ได้ทั้งน้ำมะพร้าวเราก็ได้ทั้งบราวนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันก่อนดีกว่า เราค่อยไปต่อกันที่ร้านอื่นค่ะ อันนี้เป็นของสองร้านแรกที่เราไปเดินซื้อมานะคะทุกคน อันนี้แค่สองร้านเท่านั้น ขอชิมน้ำมะพร้าวก่อน คอแห้ง หอมมะพร้าวมาก เหมือนได้กินน้ำมะพร้าวสดๆจริงๆ เพราะว่านมสดอ่ะ มันจะพูดยังไงดี คือกลิ่นมะพร้าวชัด แล้วก็รู้สึกว่ามันมีเนื้อมะพร้าวด้วย มันก็ทั้งหอมมะพร้าวแล้วก็หอมนมสดอร่อย มาที่ไอติมนะคะ เป็นไอติมช็อกโกแลต ตอนแรกตองก็คิดว่ามันเป็นบราวนี่หรืออะไรสักอย่าง แต่คือพี่เขาบอกว่ามันเป็นช็อกโกแลต แล้วเห็นหน้าตามันน่ากินดี <laughs> เขาบอกข้างในเป็นไอติม อืม อร่อยมาก รสชาติเขาเหมือนแบบข้างบนเป็นช็อกโกแลต แล้วส่วนตรงกลางๆอะค่ะ เหมือนคาราเมล ซึ่งช็อกโกแลตกับคาราเมลมาอยู่ด้วยกันมันเลยแบบอร่อย และไอ้ช็อกโกแลตของเขามันจะมีกรุบๆข้างบนอะเหมือนโอวัลติน crunchy ที่เราเอาไปทากับขนมปังอะอร่อยมาก มาต่อกันที่บราวนี่นะคะ ชิ้นแรกของเรา ฉันรักบราวนี่ อร่อยมาก ให้ดูเนื้อข้างในว่าเนื้อบราวนี่แน่นมาก มันไม่ได้หวานจนแบบรู้สึกว่าเลี่ยนอะด้วยความที่เขาเป็น dark chocolate ด้วย มีความเข้มข้น อร่อย ใครชอบ dark chocolate คือต้องร้านนี้อร่อยมาก นี่ อันนี้น้องมีความน่ารัก จิ้มไปตรงกลางเลยสิคะ คือเนื้อ fudge เขาจะมีความแบบร่วนๆกว่า ถ้าเทียบกับ dark chocolate ก็คือมีความแน่นกว่า แล้วก็ตัวบราวนี่รสชาติจะจางกว่าตัวนี้ กินกับมัชเมลโล่ก็คืออร่อยมาก ต่อไปจะเป็นบราวนี่ธรรมดานะคะ เขาก็จะเป็นสี่หน้า ซึ่งรสชาติเนี่ยน่าจะเหมือนกัน ตอนจะกินเป็นหน้าแอลมอนด์ละกัน เฮ้ยอันนี้อร่อย ข้างบนหน้าเขาจะมีความกรอบนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะมีความนุ่ม อร่อย อันนี้อร่อยมาก ตัดความหวานด้วยน้ำมะพร้าว ร้านที่สามบอกเลยว่า เป็นร้านที่รอมากเพราะว่าร้านเขามีความแบบน่ารักแล้วเหมือนจะเป็นโดนัทด้วยถ้าจำไม่ผิดใช่หรือเปล่าอุ้ยใช่จริงด้วย เป็นร้านที่เดินขึ้นชั้นสองมาก็คือแบบมองเลยอะร้านนี้นะคะ ก็ชื่อว่าร้านโดนัทดิสเทิร์บค่ะคุณดูดิ มาเราต้องมาถ่ายรูปหน้าร้านนะเพราะหน้าร้านน่ารักมาก ขนมก็น่ารักคือแบบซื้อไปแล้วไปถ่ายรูปลงเป็นภาพกั้นใน ไอ จี นะ บอกเลยเลิศมาก เราก็จะทำอย่างนั้นเช่นกัน ตองก็สั่งเป็น mini set นะคะ เพราะว่าเรามาคนเดียวไง เราก็เลยสั่งเป็นชิ้นเล็กๆ แบบเนี้ยแบบเนี้ยชิ้นเล็กๆ แล้วก็สั่งเป็นชิ้นใหญ่ก็คือเป็นตัวนี้คาราเมลและแมคคาเดเมียนะคะ mini set ของเราก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว ทุกคนคะคือตอนเนี้ยเขากำลังทำแบบสดๆ ใหม่ๆให้ตอง ตอนนี้เขากำลังทำเป็นเมนูคาราเมลและแมคคาเดเมียนะคะแล้วดูดิ โอ๊ย น่ารักมากเลยอะแล้วเขาค่อยๆทำแบบตั้งใจทำแบบชอบมากเลย กับการที่แบบเหมือนร้านแบบใส่ใจลูกค้า แล้วร้านก็แบบน่ารัก ร้านนี้แนะนำมาก ถ้ามาที่ชูการ์รัสนะคะ ก็ต้องมาที่ร้านนี้เลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้มาแล้วทุกคน จะรีบไปร้านต่อไป จะรีบมากินอันนี้ไม่ใช่หรอ ไปร้านต่อไปกันเลยนะคะ บอกเลยว่าขนมหวานที่นี่ปลาบปลื้มใจมาก ร้านนี้ชื่อว่าร้านสคอมานะคะ เป็นร้านเค้กฉันรักเค้ก สวัสดีค่ะ เอาเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนหนึ่งค่ะ สตรอเบอรี่ครีมชีสพายก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็ตัวเค้กมะพร้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เครื่องดื่มมีแนะนำไหมคะ
นี่ค่ะ แนะนำเป็นตัวไอ้ Bubble Berry Fusion ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลไม้เบอร์รี่รวมแล้วก็ใส่โซดา
ได้ค่ะ เอาเลยค่ะ จริงๆอ่ะร้านเขามีหลายเมนูมากเลยนะ ที่เขาแนะนำเมื่อกี้ ก็จะมีเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนใช่ไหม แล้วก็เป็นเค้กผลไม้รวม ก็จะมีตระกูลเบอร์รี่เยอะด้วยอันเนี้ย แล้วก็จะมีเค้กบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตก็น่ากินมาก แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ครีมชีสพาย ซึ่งตองก็เอามาสองอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ เค้กกับน้ำเบอร์รี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนดูดิ แก้วน้ำคือแบบเบอร์รี่แน่นมาก เดี๋ยวหมุนด้านสตรอเบอรี่ให้ดู มันสวยขนาดไหน ไปไปนั่งกินกันเลยค่ะทุกคน ตื้นตันใจพูดไม่ออก <laughs> มันน่ากินน่ะ แต่มันก็ไม่อยากกินน่ะ ดูน้องดิ มาแบบน่ารักอ่ะ ต้องกินน้องจริงเหรอ กินอันนี้ก่อนละกัน อุ้ย อร่อย มันหอมหวานช็อกโกแลตอร่อยมาก โดนัทนุ่มมากเลยอะ ดูน้องคนนี้ดิ น่ารักมากเลยอะ ตกใจรสชาติเนี้ย มันแบบหวานเปรี้ยวเค็ม อันนี้ได้ครบทุกรสชาติ อร่อย อันนี้น่ารักมากเลยเหมือนเครื่องเล่นเลย
เครื่องเล่นอะไร
ไม่รู้ <laughs> อื้อหือ มันคือไข่เค็ม รู้ตกใจอ่ะ อร่อย ยังไม่กินอันนี้ เรากินอันนี้ก่อน เพราะอันนี้น้องน่ารัก อันนี้เป็นคาราเมลและแมคคาเดเมียนะคะ โดนัทแนะนำให้กัดนะคะ เพราะว่าจะได้ความนุ่มมากกว่า ไส้แน่นอะ อืม แต่ว่ามันไม่หวานเกินไป แล้วมันก็มีแมคคาเดเมียที่แบบมาตัดให้รู้สึกว่ามันไม่เลี่ยน ส่วนอันนี้จะเป็น texture ที่ทำให้รู้สึกแบบว่ากรุบๆ อร่อยอ่ะ โอ้ไม่อยากกินอันนี้เลยอ่ะ น้องน่ารัก อืม ถูกอันเลยนะ เขาจะไม่หวานไปอ่ะ ไม่หวานจนรู้สึกว่ากินไม่หมดอ่ะ ร้านต่อไปกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากน้ำก่อน ดูดีมันเป็นเบอร์รี่รวมอ่ะ เฮ้ย หอม ปกติอะเราเคยกินแต่แบบสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่างใช่ปะ แล้วก็เป็นโซดา อันนี้เป็นแบบเบอร์รี่ เราจะมาเริ่มที่ขนมกันเลยดีกว่า เริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อนเลย นี่นะคะ เราจะกวักน้องออกมา อื้อหือ อันนี้กินแล้วรู้สึกแบบ fresh ขึ้นมาเลยอะมีความแบบหวานละมุนแล้วก็เหมือนเป็นคุกกี้คุกกี้อยู่ข้างล่างอะอร่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อน เมนูนี้เป็นเมนู signature ของร้านที่มาร้านนี้จะต้องกิน เพราะว่าเขาบอกขายดีมากเมนูเนี้ย โอ้โห หืมอร่อยจริง หอมมะพร้าวมากค่ะ แล้วก็เขามีมะพร้าวอยู่ข้างบนด้วยไง มันเลยได้สัมผัสที่แบบเหมือนกินมะพร้าวจริงๆอ่ะ ไม่เหมือนกินเค้กอ่ะ แล้วแป้งเค้กเขาแบบนุ่มมาก มาถึงร้านที่ห้านะคะ ตองพาทุกคนมาที่ร้านครัวซองไทยากินะคะ โอ้ยน่ากินมาก มาสั่งกันเลยดีกว่า เมนูมีเป็นไส้นะคะ มีเป็นไส้ถั่วแดง คัสตาร์ดวานิลา คัสตาร์ดชาเขียว double ham double cheese อุ้ย ไส้นี้ต้องมา มันม่วงเทศ ช็อกโกแลต lover พี่คะ เอาเป็นไส้ double ham double cheese ค่ะ ชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นครีมนมฮอกไกโดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ สั่งไปสองชิ้นนะคะ รอขนมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นนุ้งปัง ครัวซองกรอบมากเลยอะ อืม อร่อยอ่ะ คุณอร่อยมาก เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปกันค่ะ นี่ชิ้นต่อไป อันนี้ไส้นมฮอกไกโดนะคะ แล้วเขาโอ้ยโรยน้ำตาล ครัวซองเขาอร่อยมาก ไส้เยอะมากอันเนี้ย หอมนมฮอกไกโดมาก แล้วก็ละมุนอ่ะ เพราะว่าด้วยความที่ถ้าเป็นไส้นมฮอกไกโดนะคะ เขาก็จะมีน้ำตาลอร่อย หอมหอมมาก วันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด ห้า ร้านขนมหวานในโซนชูการ์รัชแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีก ห้า ร้านที่ตองจะพาทุกคนไปตะลุยกินในโซนชูการ์รัชอย่าลืมติดตามตองได้ในรายการหนูหิว ทางช่อง RUSH Stories ผ่านกล่อง ที บี บี กิกะ ที วี ที่นี่ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย ขนมที่เราเล็งไว้ก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวตองจะสั่งอันนี้
ลงบ่อได้ครับ
ลงได้ใช่ไหมคะ
ลงได้
โอ๊ย <laughs> คือไม่ได้